มีใครไปนู่นไหม
ไป
กี่โมง
ซ้อมถึงกี่โมงอะ Kacha
กี่โมง
เปล่าจะบอกว่าข้างหน้ามันมีที่
โอ้ Kacha ซ้อมถึงกี่โมง
ไปกี่โมงเอ้ย
ถึงกี่โมง
บ้านมั้ง
อุ้ยที่บ้านเลยเหรอ
ไม่ไหวคนเยอะ
อ่ะเอดิ
อ๋อ
มีที่ที่ไหนแล้ว
เอาบ้านเราไปไหม อ๋อมีเหรอ
คิตตี้สปา
ไปคิตตี้สปาพี่ชายไปคิตตี้เหรอ
รู้อีกรู้อีก
เล่าให้ฟังไม่เคยไป
โอ้
ขวางรถรถ
คิตตี้สปาซะงั้น
จะน้องหวัดดี
จะน้อง
หวัดดีค่ะ
ไปไหนไปดี
บ๊ายบาย
เจอกัน
เจอกัน
เป็นหวัด
คิดถึงแล้วอ่ะ
ถอย
เออโดนไหมหน้า
โดน
ปากแตกเลย
พี่ชาถึงกี่โมงคะ
หกโมงทุ่มนึงไม่เกิน
หกโมงตรงเวลามาก่อนเวลาไหม
เดี๋ยวชาค่ะมันซ้อมตรงไหนเดียว
ไม่ครับ
นี่ตรง